สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการป้องป่วยพบผมเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย รายการเราส่งผ่านทีวีดาวเทียมสิบสามสยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์ บ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งรอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัสตีห้าถึงหกโมงเช้า พบกันเป็นประจำประจำอย่างนี้นะครับว่าวันนี้รายงานข่าว ครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในประเทศไทย สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้มีผู้หายป่วย หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบ คน ติดเชื้อเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น สามสิบห้า คน ยังไม่ต่ำต่ำหมื่นนะครับแต่ว่าเอาละพอไหวพอไหว แต่ให้ดูผู้เสียชีวิตเหลืออยู่ หกสิบ คน หลังจากเราฉีดวัคซีนมากขึ้นมากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยครับ ความหวังก็อยู่ที่ว่า ทฤษฎีที่วัคซีนช่วยชีวิตคนอาจจะพอไหวนะ เราก็ให้ระวังนิดหนึ่งระวังนิดหนึ่งก็คือระวังเรื่องนี้ครับใน ในอเมริกาในอิสราเอลเนี่ยครับ เขาถอดหน้ากากกันหมดนะครับ แล้วก็ คือถ้าหากไม่ใส่หน้ากากทั้งคู่แล้วจะเกิดมีใครมีเชื้อนะไอจาม โอกาสจะแพร่เชื้อนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะใครดูทุกวันเอ๊ะ เห็นไหมหมอสุวัฒน์พูดทุกวันนะ พูดเพื่อให้เตือนจำไว้เวลาใส่หน้ากากจะลืมไม่ได้ผมเองยังลืมเลย นะ ก็ จะได้ไม่ลืม อย่าลืมนะครับถ้าเรามีเชื้ออยู่แล้วเราไปไอจามคนอื่นเขามีติดเชื้อจากเราได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ นะครับ แล้วถ้าหากเราใส่หน้ากาก เกิดมีคน ติดเชื้อไม่ใส่หน้ากากมาไอจามรถเราเนี่ยเรามีโอกาสรับเชื้อจากเขาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตามทฤษฎีแล้วนะก็จะ รู้ว่าเออเขาท่าดีเว้ย คือโอกาสไม่ได้ไม่ไม่ติดเชื้อยังอาจจะได้เหมือนกับได้วัคซีน คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าภูมิต้านทานเราพอนะเราจะไม่ติดเชื้อแล้วครับ นะ แต่ทีนี้ ถ้าหากเราติดเชื้อหรือคนติดเชื้อใส่หน้ากาก ไม่ไอไอจามรถคนอื่นเขาแพร่เชื้อแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เราใส่หน้ากากไว้ครับเผื่อเราติดเชื้อโดยเราไม่รู้ตัว เราจะได้ไม่เอาเชื้อเราไปติดคนอื่นเรียกว่าเราทำบุญนะครับ นะอย่างนี้เป็นเรื่องที่ควร ควรคิดควรทำนะว่าจริง แล้วก็ ถ้าหาก ต่างคนต่างใส่หน้ากากเรียกว่าใส่หน้ากากทั้งประเทศเรียกว่ายกการ์ดสูงนะครับ อยู่ในระยะสัก อยู่ในระยะชิดกันธรรมดาโอกาสติดเชื้อยัง หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าหาก ที่เก็บระยะห่างกันหกฟุตนะครับ เราโอกาสติดเชื้อเป็นศูนย์ประเทศไทยก็จะอยู่อย่างดีๆเลยนะ เอาช่วยกันช่วยกันนะครับ ครับนี่ฮะ เป็นเรื่องที่จะเล่าให้ฟังและตอนนี้ก็กำลังเกิดอลเวงอลอลหม่าน เรื่องการฉีดวัคซีนเทพในเด็ก คือตอนนี้ไฟเซอร์เนี่ย ประเทศไทยเราซื้อมาเยอะเลยนะครับวันนี้ได้มาอีก หนึ่งจุดห้า ล้านโดส เรียกว่า พวกที่เชียร์วัคซีนเทพไว้นะครับ เอาหน่อยหน้าหน้าท่านเพื่อน ก็ท่านเชียร์ไว้เยอะก็อาการข้างเคียงมันประมาณสามร้อย สามคนใน ในล้านนะนะมันน้อยมาก เพียงแต่ว่าในเด็กมีปัญหาผู้ผู้ปกครองบางท่านไม่ยอมฉีด ไม่ยอมฉีดแล้วที่ตาม ตามตกลง ว่าจะไม่ฉีดไฟเซอร์ นะ ก็จะมีแอสตราเซเนกาหรือซีโนแวคซีโนฟาร์มฉีดให้ ปรากฏว่ามีหลายโรงเรียนก็ไม่ฉีดครับเขาบอกว่าถ้าไม่ฉีดไม่ต้องมาเรียนไล่ออกเลยครับ เออ ผมก็ ฟังหูไว้หูไว้เดี๋ยวยกหูไปคุยกับเพื่อนที่ว่าข่าวจากผู้ปกครองนักเรียนเนี่ยมันจริงไหม ถ้าจริงก็น่าเสียดายน่าเสียใจนะว่าครูต้อง ดำเนินการอย่างนี้เชียวเลย ก็ไปเข้าแถวฉีดซีโนฟาร์มได้ไหมอ่ะ ก็อ่ะก็ค่อยๆว่ากัน คน คนเรากันเองคุยกันได้นะนะแต่ว่า ปัญหาคือว่า โรงเรียนเขาคงไม่อยากจะ วุ่นวายเพราะว่าเด็กอื่นก็ฉีดหมด มีไม่มาฉีดสองสามคนมาไว้ ไม่ต้องให้มาเรียนดีกว่าไม่มากเรื่องมากหมอมากความอะไรอย่างเงี้ยครับ เอานะเราคนไทยด้วยกันค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคุณครูก็ ลองลองนึกดูแล้วกัน นะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ปรากฏว่า มาดอนน่าอยู่ในสภาวะที่ลำบากมาก คือประเทศใน ยุโรปเองด้วยกันหลายประเทศเริ่มยกไม่ให้ฉีด คือไม่ใช่ไม่บอกว่าไม่ให้ฉีดไม่วันหน้าจะฉีดแต่ว่าต้องมีตัวเลขให้มันชัดเจนก่อนว่า จะหัวใจอักเสบ นะ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ มันเป็นยังไงแต่ว่าผมให้ดูอย่างหนึ่ง ของมาโดน่าเนี่ยครับมันเป็น messenger อาร์ เอ็น เอ ไม่ให้ฉีดจะฉีดไฟเซอร์ มันเป็นต้นตอเดียวกันมาด้วยกันนะครับกลายเป็นของไฟเซอร์ฉีดแล้วไม่เป็นหรือไง มาโดน่าก็เจ็บหนักแต่ผมจะบอกให้ มาโดน่าเป็นเป็นบริษัทผลิต วัคซีนที่ ไม่เคยมียาในท้องตลาดคือไม่เคยไม่ได้ทำยาขาย เขาคงไม่รู้จักพิษสงของการตลาด โดยเฉพาะจะได้ไปแข่งกับไฟเซอร์แล้วโอ้โห ทำยาแข่งกับไฟเซอร์โอ้โหเลยครับ นะ เอาละก็มาว่ากัน แต่นี่ของเราก็ ปัญหาของเราตอนนี้มาโดน่ายังไม่มา แล้วก็ ขายผ่านองค์การองค์การเภสัชไปซื้อผ่านเข้ามา ต้องมาให้โรงพยาบาล <coughs> ก็ฝันว่าต้นตุลาจะได้ นี่มันจะกลางตุลาแล้วมันจะไปปลายตุลาแล้วนะครับ แล้วพวกที่ไปจองไว้ก็จ่ายเงินหมดแล้ว <coughs> ผมว่าปัญหาไม่ใช่เรื่องจ่ายเงินหมดแล้วล่ะครับตอนนี้ หลังจากที่คุณไปยกเข้าเป็นวัคซีนเทพ ไฟเซอร์ก็เป็นวัคซีนเทพแล้วตอนนี้ไฟเซอร์กลับมาเป็นวัคซีนของรัฐ <coughs> ประทานโทษนะครับ ฉีดฟรีอ่ะ มาโดน่าทำยังไง ไม่เสียตังค์แล้วยังต้องรออีก แล้วทำยังไง เพื่อนมาปรึกษาว่าเนี่ยทั้งบ้านเลยนะก็ไปจองไว้ ที่โรงพยาบาลมีชื่อเสียง <coughs> ผมบอกเพื่อนว่าอะไรไหม ก็หมอพร้อมก็บอกให้คุณไปฉีดไฟเซอร์ได้คุณก็ไปฉีดไฟเซอร์ดี ก็ไปตามนัดแล้วอันนั้นนะนะ คุณก็บริจาคให้ไว้ ให้โรงพยาบาลไป เขาก็ มีที่เขาต้องฉีดแล้วเขาไม่มีกระตังอ่ะเขาฉีดไปเลยโดยเฉพาะเอาไปเป็น booster shot booster ก็ได้ฉีดเข็มสามเข็มสองอ่ะ ใช่ไหมก็แม่เอ้ย เขาบอกว่าเฮ้ยคูณมาหลายคนหลายตังค์นะเว้ย บอกทำไม คือฉีดทั้งบ้านเจ็ดคน ผมบอกว่านะไปอะไรนักหนาเพื่อน เงินเพื่อนมันโอ้ย คือเงินหมื่นของเพื่อนมันเท่ากับห้าตังค์ คือหมื่นของของพวกผมอ่ะคือหมื่น ของเพื่อนมันห้าสิบตังค์เอง นะ เขาก็มองหน้ามองหน้าคือเพื่อนผมคนเนี้ย เวลาไปกินอาหารร้านไหนนะชอบถ่ายมาให้ดู โอ้โห สองชิ้น อาหารอิตาลีสองชิ้นสวยๆ โอ้โหขอโทษครับน้อยอาใหญ่พันเจ็ด สวยๆเนี่ยพันเจ็ด แล้ว ก็ว่าเท่ากับวัคซีนเข็มเดียว นะ เนี่ยผมไอจังคันคอเนาะ ก็เมื่อกี้นี้ ที่คันคอนะ เกิดจากอะไรไหม ผมว่าเนี่ย มะม่วงต้นฤดู ก็ยางก็พอมีอยู่ก็จิ้มน้ำพริก น้ำปลาหวานกินซะอร่อยเลย แล้วมันทำท่าจะกดไหลย้อนเนี่ยเนาะมันมาอยู่ที่คอเนี่ยมันไออยู่เนี่ย นะครับก็เอาละนี่ถ้าไออย่างเงี้ยโอ้ยไปอยู่ตามห้างต้องรีบกลับกลับรถเลยเขาพอพอไอเขามองหน้าเรานะ ต้องใส่หน้ากากสองชั้นนะ ครับ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องโควิดอีกทีนึง ให้ระวังไว้ถ้ามันเกิดมีอะไรขึ้นมานะ เราจะได้ดูแลตัวเองได้และดูแลคนอื่นด้วยอย่าไปติดต่อเขา อ่ะทีนี้มาเรื่อง ตอนนี้ถ้าใครดูในข่าวในวงจร ข่าวของ YouTube Facebook Live ใครไปแตะต้องถูกวัคซีนแล้วก็แบนนะสามวันนะฮะ คือแบนกันเป็นเดือนเลยนะ มีเจ้าหนึ่งเขาอย่างนี้ครับ เขาก็มาเล่าเรื่องวัคซีน ไม่ใช่ดิเล่าเรื่องบริษัทยายักษ์ใหญ่ของอเมริกา บริษัทหนึ่งเกิด ประกาศว่าตัวเอง ทำวัคซีนตัวใหม่ไม่ใช่วัคซีนยาฆ่าเชื้อ โควิด สิบเก้า ได้แล้วจะมาขอยอขออยอเมริกาซึ่งอยากจะ อนุญาตก่อนสิ้นปีนี้ประเทศไทยก็โอ้ วีดไว้กระตู ส่งเงินจะไปจองเขาใช้งบกลางไปซื้อซะ เอามาฉีดให้ประชาชนสักสองแสนโดส สองแสนโดสโดสละสองหมื่นกว่าบาท นะคูณกันมันโอ้โหเงินออกมามหาศาลนะนะ ท่านผู้นี้ก็บอกว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ตกลงนี่เราจะเป็นเมืองขึ้นแล้วหรือไง คือเมืองขึ้นคือ เขาคือทฤษฎีเขาเขาบอกว่าเขาเอาโควิดมาขู่เราเกินจริง คือโควิดเนี่ย จากของเขาจากเรื่องของเขานะ ว่าถ้าใช้ฟ้าทลายโจร ก็สี่ร้อยมิลลิกรัมไหม ก็คือประมาณแปดเม็ด กินวันละ ไม่ใช่แปดเม็ดวันละสี่ครั้งละสี่เม็ด สามเวลาและก่อนนอนก็สี่สี่ครั้ง ก็กิน กินห้าวัน จากตัวเลขผู้ต้องหาที่ อยู่ในคุกนะครับ ยอดหายมันสูงมาก สูงมากกว่าที่ไม่ได้กินฟ้าทลายโจร เขาบอกว่าทำไมเราไม่เอาฟ้าทลายโจรมารักษา ทำไมต้องเอาไอ้เรื่องนี้คือเขาเอาไปเทียบกับที่ เราไปเอายามาจากประเทศอินเดียแล้วใช้ไอ้พิลาเวียพิลาเวียเนี่ยแหละครับ แล้วตกลง ที่สั่งมาเยอะแยะนี่จะ ทิ้งไปหรือไงเขาจะไปรับซื้อตัวใหม่มา ผมฟังดูก็เออ ก็เอานะ ตอนนี้ท่านพูดในนามของแพทย์แผนไทย ไปสู้กับแพทย์แผนปัจจุบันชาติหน้า ชาติหน้า จึงจะชนะ เพราะว่าตอนนี้แพทย์แผนปัจจุบันพูดคำเดียว ฟ้าทะลายโจรมีตัวยาสำคัญคืออะไร เราได้รับการทดลองอย่างแน่ๆหรือยังว่ามันสามารถทำลายเชื้อ โควิด สิบเก้า ได้ ตั้งอย่างนี้ก็จบแล้วครับ นะ พอจะพิสูจน์ได้อีกสิบปีข้างหน้านู้นนะ สิ่งนี้ผมผมพูด ตอนนี้เจ้ายาที่สามารถ ที่เราเชื่อเชื่อกันมาสองปีแล้ว เป็นยาที่ผลิตมาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นยาที่ใช้รักษาไข้หวัดใหญ่ เรามาทดลองว่ารักษามันสามารถยับยั้งโควิด สิบเก้า ได้ โอ้โหก็สั่งกันระเบิดระเบ้อโดยเฉพาะประเทศไทย มีเครื่องหมายคำถามว่าแล้วทำไมญี่ปุ่นไม่ใช้ ประเทศญี่ปุ่นที่ทำยาตัวนี้เองทำไมไม่ใช้ ปรากฏว่าญี่ปุ่นเขาบอกเขาใช้กำลังทดลองใช้อยู่ ก็แปลว่าไม่ได้ขายทั่วไป แต่ประเทศไทยใช้ ปัญหาปัญหา ปรากฏว่าเจ้ายาตัวนี้ องค์การเภสัชกรรมก็ทำได้นะเห็นไหม เพราะอะไรเพราะยาตัวนี้ หมด ระยะของลิขสิทธิ์แล้ว ใครๆก็ทำได้ ซึ่งในประวัติยาของโลกเราเนี่ย ก่อนที่ยาเขาจะ หมดอายุ หมดลิขสิทธิ์ว่างั้นเถอะ เขาก็มักจะประกาศ ว่าเขาผลิตยาตัวใหม่ก้าวหน้ากว่าเดิม ตัวยาปฏิชีวนะทั้งหลายเนี่ยนะ ใส่ไนโตรเจนเข้าไปตัวนึงใส่อะไรตัวนึงก็เป็นตัวใหม่ละ แล้วก็ออกข่าวประโคมว่าตัวใหม่ดีกว่าตัวเก่า แต่ก่อนออกจะออกต้องพูดก่อน ไอยายาที่เขาใช้อยู่ตอนนี้ดื้อเชื้อโรคดื้อแล้วดื้อยากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ออกไปแถวๆเลยนะ จนเราชักเฮ้ย ไม่ได้เรื่องแล้วมั้ง ระหว่างที่เราคิดว่าไม่ได้เรื่องยาตัวใหม่เขาออกมาพอดีเลย แพงกว่ายาตัวเก่าเยอะมาก แล้วเราก็ต้องมาใช้ของเขา แล้วยาตัวตัวเก่าของเขาเขาก็เริ่มไม่ทำ ก็เราก็ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วพวกเราก็ทำ ทำมาเรียกว่า generic name ทีนี้การตามตามการผลิตอะไรต่ออะไรเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้ ก็ต้องเสื่อม เสื่อมฤทธิ์ไปเรื่อยๆคือมีการด้อยค่ายาตัวนั้นไปตลอด จนหายไปจากตลาด เหลือแต่ยาของเขา ซึ่งยังแพงระเบิดแล้วอีกสิบปียี่สิบปีงานก็ออกตัวใหม่อีก ใส่ พัฒนาละเปลี่ยนรูปร่าง ไปหน่อยเดียวก็เปลี่ยนละก็เป็นยาตัวใหม่ ผมกำลังพูดถึงยาตัวนี้ครับ พอ มันหมดลิขสิทธิ์ โอ้โหยาไอเวียเวียเนี่ยแสดงว่ามันเปลี่ยนลักษณะกันนิดเดียว แล้วเสร็จแล้ว ผมแปลกใจว่าทำทำไมคราวนี้ มันกลายเป็น บริษัทเมิร์ก เมิร์กเฉยๆในสมัยก่อน สมัยก่อนที่ผมอยู่ในวงการยานะครับ บริษัทนี้มัน Merck Sharp and Dohme เป็นบริษัทตั้งแต่สมัยทำยาสงครามโลกให้เยอรมัน แล้วหลังจากนั้นก็ ยึดไปยึดมาอีกทางไหนไม่รู้ก็มาเป็น โรงงานผลิตยาในอเมริกา ก็เมิร์กเฉยๆ บริษัทเมิร์กสมัยก่อนนะเก่งมากนะครับพวกเพนิซิลลินพวกอะไรพวกนี้ เขายอดเยี่ยมเลย ยาฆ่าเชื้อนี่ยอดเยี่ยม แล้วก็ยาสเตียรอยด์ เมิร์ก Sharp and Dohme เป็นเยอะ ก็ยอดเยี่ยม นะครับ แต่ตอนนี้เมิร์ก ออกตัวนี้มาครับออกวัคซีน ไม่ไม่ใช่ออกวัคซีนออกตัวฆ่า ยาฆ่าไวรัสโควิด สิบเก้า ก็แค่ประกาศว่าอย.จะอนุมัติแล้วหุ้นก็ขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดูดูให้ดีนะครับมาดอนน่านะครับ หุ้นตกไปเรื่อยๆเพราะเขาหาว่าวัคซีนของมาดอนน่าไม่ดี หลายประเทศบอกเฮ้ยเลิกใช้ก่อนเลิกใช้ก่อน แค่นี้ครับหุ้นก็ตกอุตลุดแล้วก็ เป็นความมหัศจรรย์ว่า Messenger อาร์ เอ็น เอ ของมอเดอร์นามีปัญหา แต่ทำไมวัคซีนของไฟเซอร์กลับดีกว่าปลอดภัยอย่างยิ่ง ใช้ในเด็กเล็กก็ได้อะไรก็ได้ แล้วก็มาถึงประเทศไทย ประเทศไทยเราเชื่อฝรั่งอเมริกาบอกดีเราดีเลย เราฉีดวัคซีนในเด็กหมดทั้งประเทศ ด้วยบอกว่ามันปลอดภัยอเมริกาบอก อเมริกาบอกปลอดภัยเอาเลยครับอย.อนุมัติเรียบร้อย ขณะเดียวกันนะผมให้ดู ราชแพทย์ก็พยายามจะฉีด ซิโนฟาร์ม ในเด็กไม่เด็ก ไม่ผ่านอย.ครับ อย.บอกว่าข้อมูลที่ได้มายังไม่ครบถ้วน ต้องขอก่อน คือ ทางราชวิทยาลัยก็ตกลงไม่ได้ขออนุญาตนะ เพียงว่า จะทำการวิจัยว่าจะใช้ขนาดไหนให้เหมาะสมในเด็ก แล้วเดี๋ยวค่อยรวบรวม จึงจะไปขออนุญาตใช้ในเด็ก ผลการวิจัยก็ยังไม่ได้ออกมาแต่ว่าราชแพทย์ก็ฉีดไปสักสองสามแสนโดสแล้ว ทีนี้ผมค่อนข้างนะผมลำเอียงบอกตรงๆลำเอียง คือเจ้าซิโนฟาร์มนี่มันฉีดในจีน ฉีดมาอย่างน้อยหกเจ็ดเดือนนะ ฉีดในเด็กเป็นล้านล้านคนเลยนะ แล้วก็ คือเรียกว่าจีนเขาไม่สนนะ เขาไม่ทำวัคซีนไม่ขายเอากำไรเขาว่างั้นนะ แล้วก็เขาก็ฉีดในเด็กเขา ตอนนี้เด็กเขาก็ไปโรงเรียน เหมือนเหมือนเยาะเย้ยเราด้วยนะไม่ใส่หน้ากากนะ แต่ผมเห็นในใน ในทางข่าวเขาก็ยังมีใส่เขาบอกว่านั่นเป็น สมัยก่อนสมัยใหม่ไม่มีละ ที่เห็นชัดเจนว่าไม่มีก็คือ วันชาติเขาสิบวันนะหนึ่งหนึ่งตุลาเรื่อยมาถึง ถึงสิบ เมื่อวันก่อนดูก็กลับบ้าน โอ้โหผู้คนเยอะจริงๆเราไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ มาละ เราก็ดูอีกสิบห้าวันดูท่านประเทศจีนจะว่ายังไง ยอดผู้ป่วยก็จะเพิ่มขึ้นไหมตอนนี้ก็เฉลี่ยอยู่สามวันสามคนสิบคน นะมาจากต่างประเทศคนสองคนอะไรเงี้ย แต่ยอดผู้เสียชีวิต ไม่มี เราจะดูดูความแน่ของเขาก็คืออีกเนี่ยฮะ อีกสิบสี่วัน หลังจากวันที่สิบตุลา ก็วันที่ยี่สิบสี่ ถ้ายอดติดเชื้อไม่เพิ่ม หรือมันมันไม่เป็นศูนย์ออกมาจะยี่สิบสามสิบนี่ก็ พอก้อมแก้มก็เรียกว่าเขาก็จะผ่าน ของเขาไปนะ นะครับตอนนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ